เอาละครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสีน้ำนะครับผมวันนี้เราอยากจะเปิดคลิปแบบให้มันน่ารักน่ารักละมุนละไมแต่ว่าเห็นหน้ากูก็ไม่น่ารักให้ผมหนีหมดแล้ววันนี้นะครับผมเราพาทุกคนมาร้านอ่า แม่และเด็กครับผมมาซื้ออุปกรณ์ของลูกนะครับของลูกลูกไม่มีรอเรือไม่มีรอเรือมาซื้ออุปกรณ์ของลูกนะครับผมก็มีพวกอุปกรณ์ต่างๆนานาเดี๋ยวนี้เราช้อปปิ้งกันเดี๋ยวจะมาแบบว่าช่วยช่วยช้อปปิ้งกันเดี๋ยวมาคุณแม่มาด้วยเดี๋ยวเป็นยังไงก็ตามเข้าไปดูร้านนะผมก่อนจะไปที่ในร้านนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กด like กดติดตามให้ช่องเรานะผมต่อไปนี้น่าจะเป็นกึ่งๆของช่องครอบครัวที่จะมีน้องพู่กันโผล่มาให้เห็นเยอะมากแล้วนะผมนะจะคลอดนะฮะเพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวไปกันเลยดีกว่านะครับผมแม่ทำอะไร
อืมเตรียมตัวลงไปซื้อของให้ลูกเลยค่ะ
แม่ทำอะไร โอเคโอเคครับผมพร้อมแล้วไป กัน คุณต้องซื้ออะไรบ้างเนี่ยเบ
เดี๋ยวเปิด list ก่อน
list เพลงอะเหรอ
รายการที่จะซื้อของให้ลูก
อ๋อโถเอ้ย ไอเราก็นึกว่า list เพลงอันนี้อันนี้ซื้อนี่ให้ลูกได้ปะ
อืม
เนี่ยซื้อนี่ให้ลูกได้ไหม
แม่มันใส่
เอ้าแม่มันใส่เฉย
ร้านเนี้ยเป็นร้านส่วนรวมที่ขายของเด็กเลยจ้าสำหรับเด็กอ่อน
อ๋อร้านอยู่แถวไหนเนี่ย
ร้านอยู่คลองสาม
ชื่อร้านอะไร นั่นแน่ <laughs> อย่ามองดิอย่ามองดิ
รูบี้แอนด์มัม
คนวันนี้เราก็จะมาดูของใช้ต่างๆนานาให้ลูกรักของเรานะครับผมมาแนะนำมาว่าควรจะมาร้านนี้นะครับผมเพราะว่ามีของส่วนรวมของลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยเป็นของใช้เด็กๆที่แบบว่าน่าซื้อน่าใช้แล้วก็ราคาไม่แพงมากเราต้องมาเตรียมตัวซื้อของให้ลูกนะครับ
นี่คือ list รายการทั้งหมดนะคะของซื้อของ คุณแม่จดไว้ให้แล้วก็ต้องซื้อผ้าอ้อมเสื้อเด็กแรกเกิดถุงมือผ้ารองเบาะนะคะรองเบาะก็คือรองแบบกันเด็กฉี่จะได้ไม่เปื้อนที่นอนอ่างอาบน้ำนี่อยู่นี่
อ่า
ฟองฟองน้ำสบู่เหลวน้ำยาผงซักฟอกพวกมหาหินเหยือกน้ำขวดนมอะไรเงี้ย
เดี๋ยวเขาเหมาที่นี่ให้เลยแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวเหมาซื้อที่นี่ให้เลยนะจะได้แบบว่าง่ายไม่ต้องเลือกซื้อมากโอเคปะ
อ่ะ ดูอ่างอาบดูอ่างอาบน้ำให้ลูกก่อนดีกว่า
ไม่ฟังกูเลย
เอาไหน
ลูกเราเป็นผู้หญิงนะทุกคนเราต้องเอาสีชมพูดิเออ
กี่บาทอะเท่าไหร่
นี่เขาเขาบอกว่าห้ามเล่น ห้ามว่ายน้ำไม่ใช่เหมือนเขาตอนเด็กเลยอะ
นี่นี่ร้อยหกสิบ
ไม่ดูเลยใส่ได้วะ นั่นคืออะไรอะ
ก็เอาน้องนอนบนนี้ไงแล้วก็อาบน้ำส่วนใหญ่มันไม่มันใช้ได้เฉพาะกับเด็กที่แบบที่น้องคอแข็งแล้วอะ
เนี่ยคอแข็ง คอแข็งโอ้ยเจ็บว่ะ
ร้านนี้เป็นร้านเด็กอ่อนอาจจะค่อนข้างจำกัดในเวลาในการซื้อเราจะต้องหยิบเร็วนิดนึง
เขา เขาต้องให้สามสิบนาทีอ่ะ
ใช่เพราะว่ามันเป็นเด็กอ่อนอะนะการแพ้
นะทุกคนเรามาต่อที่เรื่องของมุ้งนะครับโอ้โหทุกคนเห็นแล้วผมอยากเข้าไปนอนว่ะเธอเขาอยากเข้าไปนอนว่ะ เขาอยากเข้าไปนอนวะได้ปะ
เป แต่เราจะไม่ซื้อเป
อันนี้ มันเหรอ
เหมือนมุงจะไม่มีมันเหมือนมุงเขามีให้
มุงนี่ที่อยู่บนดอยปะ
ไม่ใช่มุงแบบเนี้ย
ไม่มุงที่อยู่บนอันนั้นมันที่บนดอยเขาเรียกอะไร
เราไม่เข้าใจ
มงหรือเปล่า
มุงอยู่นี่
อืม
ที่นางเอาสีอะไร
สีชมพูเราไม่ได้ลูกสาวต้องเอาเน้นชมพูไว้ก่อน
อันนี้นะ
เอออันนี้ที่อยู่บนบนดอยปะ
ไม่ใช่
เอาแล้วนั่นมันคืออะไรอ่ะอันนั้นมันคืออะไร
มง
โหนี่น่ารักมากทุกคนอันนี้เสื้อเหมือนย่าเขาเลยวะ
ไม่
เสื้อเหมือนย่าเขาเลยนี่อย่างเงี้ยก็สวยแล้วเนี่ยน่ารักออกนั่นน่ะอนาคตน่ะอนาคตน่ะ
บอกตัวเอง
อนาคตเลยเนี่ยเนี่ยโอ้โหเดินมาแล้วเนี่ยอนาคตเลยเนี่ยเอานี่หนึ่งตัวใช่ไหม
ใช่นี่สีเขียวไหม
อืมสองตัวแล้วทุกคนอ่ะก็น่ารักเอาเดี๋ยว
สามละ
สามสี่ห้าต่อเลยห้าต่อเลยห้าเลยหกหกต่อเลยหกต่อเลย เจ็ด
ว่า
ยี่สิบอ่ะอันนี้ตัวที่ ร้อยหนึ่ง ร้อยสอง
เยอะไป
อ๋อเหรอ
อันนี้เป็นผ้าฝ้ายนะนี่นุ่มนุ่มไม่ใส่กลางคืนแบบนิ่มๆไม่ใส่กลางวันอันนี้ไหมใส่ไหมลูกใส่กลางคืนไม่นอน
เสื้อเหมือนชุดจีนเลยวะลูกตื่นขึ้นมาลำไทยเก๊กกูเนี่ย
นี่นะเอาไหม
อ่าทุกคนชอบสีไหนครับผมชอบสีชมพูครับถามทุกคนทำไมวะคนดูถามกูทำไมโอ้ยเราได้เสื้อผ้าประมาณร้อยตัวเลยทุกคนวันนี้
อันนี้คือมหาหิง
มาหาหินที่เป็นวงดนตรีป่ะ
ไม่ใช่มหาหิงเอาไว้ทาท้องลูกลูกจะได้ท้องไม่อืด
อ๋อแต่แม่ไม่ได้ขี้มาหลายวันแล้วนะโอเคได้ถุงเท้าแล้วทุกคนซื้อให้พ่อเมื่อพ่อตีนเปล่าเลยนะ อันนี้ไปดิ แปดสิบเก้าเนี่ยเอานี้ไปเลยเฮ้ยทุกคนผมชอบเซตนี้ว่ะผมชอบเซตนี้ทุกคนจัดดิ
<laughs>
พ่อมันอยากได้ต้องได้
ต้องเอาอีกคันไหมเนี่ย
ฮะ
เอาอีกคันไหม
เออสองคันเดียวไม่พอเขาบอกแล้วว่าเดี๋ยวเขาเหมาร้านให้เขาอยากได้ให้ลูกดูดแล้วแบบว่าแข็งแรงอ่ะบินได้อะไรเงี้ย มีขวดนมไหนที่แพงที่สุดไหม
ขวดนมเด็กส่วนใหญ่มันจะมีแค่อยู่สองยี่ห้อก็มีแค่ยี่ห้อนี้พีเอ็นกับโคเลน
เอายี่ห้อเนี่ยเอ่อการบินไทยอ่ะ
ไม่มี
บีเขาว่า คันเดียวเราน่าจะไม่พอว่ะ สัตว์เอ้ย
<laughs> ต้องเอาอีกคันหนึ่ง
จะไปคันหนึ่งก่อนทุกคน
เออ <laughs> ทำอะไรคุณพ่อ
อันนี้ อันนี้เอาไปฝากไว้ก่อนได้ไหมคะ ฝากตรงหน้าเคาน์เตอร์ค่ะ เดี๋ยว
อ๋อเหรอฮะอ๋อได้ได้ได้ครับได้ครับโอ้ยขอบคุณมากเลยพี่โอ้ผมผมนึกว่าต้องใช้ประมาณสิบคันนะ
ได้
ขอบคุณมากครับ
ความนุ่มเสมือนนมแม่นะคะอันนี้
ได้เอ็ดเนาะ
อ๋อมันดูดนมแม่อย่างเงี้ยเหรอฮะ
โอเค
แต่ว่า เอส เอส อันเนี้ยก็คือไม่ดูดไม่ไหลอะค่ะของ พีเจน อันนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ
ได้เหมือนกันใช่ไหมก็คือมันมันเล็กเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ แต่ว่า มันเล็กเหมือนกันค่ะ มีจุกไปอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องซื้อจุกเพิ่มก็ได้
อ่าเธอลองดูดก่อนดิ
ไหนก่อนจะให้ลูกดูดเราต้องดูดก่อนนะทุกคน เห็นเขาบอกว่าดูดเหมือนนมแม่ไหนดูดิ อืมแข็งว่ะ เหมือนนมแม่เลย คืออะไร
ซื้อไปสักก็เอาไว้อาบน้ำลูกไงเวลาเราก็จุ่มน้ำแล้วก็บีบน้ำแล้วก็ สระผมให้ลูกถูตัวให้ลูก
ไหนท่าไงท่าบีบน้ำท่าไง อะไร
สำหรับน้องสองขวบ
อืมงั้นก็ต้องซื้อแรกเกิดใช่ไหมต้องเป็นอ๋อ
ก็จะ ใช่ค่ะแล้วก็จะเป็นตัวนี้สติกเกอร์หัวหอมค่ะ
อืม
สำหรับน้องเป็นหวัดหรือว่าหายใจคึกคักอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากน้องแรกเกิดจะชอบเป็น
โอ้ดีจัง
จะอ่อนโยนสำหรับน้องแรกเกิดค่ะวิกอินเดียอันนี้หาซื้อยากนะคะ
เอาไหน
เออนี่หาซื้อยากเลยแล้วเนาะเอาอันยากดิ
เอาไป
พี่ชื่ออะไรครับเนี่ยแนะนำดีมากเลยพี่
ชื่อเล่นก็ได้ค่ะชื่อเล่นก็ได้ค่ะ
จ๋อชื่อพี่ยุค่ะ
พี่ยุนะครับผมก็ใครมาร้านนี้สอบถามพี่ยุได้นะพี่นะแนะนำดีจัดนะครับผมล่าสุดแนะนำตัวอินเดียมาให้ผมนะ
ค่ะ
ค่
อ๋อ
ถ้าไหนมีแล้วก็ติ๊กไว้ได้
ะ
อ๋อที่นี่มี
เลย
list ด้วยนะทุกคนนะ
ขอบคุณค่ะ
ใครมาแบบไม่รู้จะซื้ออะไรก็มี list นะครับทุกคนอันนี้คืออะไรวะบี
เครื่องที่ปั๊มนมอืม
พอปั๊มปุ๊บมันก็จะมีนมออกมาใช่ไหม
ใช่
โอเคครับทุกคนคือวันนี้น่าจะแบบเดินซื้อกันสักพักใหญ่เลยแหละเอาจริงๆนะก็เดี๋ยวเราจะซื้อนั่นซื้อนี่ให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาปิดคลิปอีกทีให้สรุปให้ฟังอีกทีนะครับผมเพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวผมเดินซื้อนั่นซื้อนี่ก่อนนะครับ โอเคไป เอาละทุกคนโหซื้อของมาแล้วหมดไปเกือบ สามพัน กว่าบาทใช่ไหมก็ถือต้องบอกเลยว่าร้านนี้คุ้มค่อนข้างคุ้มแล้วก็ใช้คำว่าประหยัดไม่แพงมากโอเคเลยแหละเอาจริงแล้วโอเคเลยแหละร้านแม่และเด็กนะครับผมอยู่คลองสามทุกคนสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ใน Facebook หรือว่า Google อะไรก็หาได้นะ
ใช่ร้านเขามี Facebook อยู่ Baby and Mom นะจ๊ะ
อ่าเพราะว่าร้านนี้มาก็เป็นคนหาเจอมาไม่งั้นป่านนี้ผมก็คงแบบว่ากระเป๋าแห้งกระเป๋าเหี่ยวแบบโอ้โหหมดไปเป็นแสนอะไรเงี้ยซื้อเยอะ
ตอนแรกตอนแรกจะให้คุณพ่อไปผ่านเงินที่เซ็นทรัล
เออไม่ไหวอะเซ็นทรัลนะไม่ไหวนะไปเจอร้านนี้แบบช่วยชีวิตมาก